มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆ กับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน เปิดภาพหาดูยาก ย้อนอดีตครั้งเมืองไทยมีมิสยูนิเวิร์สเป็นคนแรก หากจะพูดถึงปุ๊กอภัสราหงสกุล คงทราบกันเป็นอย่างดีว่าเธอคนนี้คือนางสาวไทยในปี 2507 และเป็นนางงามจักรวาลคนแรกของไทย ซึ่งเธอเองคว้ามงกุฎได้ในปี 1965 ล่าสุดนะคะ โลกโซเชียลมีการแชร์ภาพวินาทีประวัติศาสตร์ ครั้งที่คุณปุ๊กอภัสราคว้ามงกุฎนางงามจักรวาลในปี 1965 และเดินทางกลับประเทศไทย พร้อมกับความภาคภูมิใจของคนไทยทั้งชาติ สวยสมกับตำแหน่งที่เธอได้รับ ในประวัติศาสตร์การประกวดนางงามประเทศไทย อภัสราหงสกุลถือว่าอยู่ในยุคที่ 2 ช่วงพ.ศ. 2507 ถึง 2515 โดยยุคแรกเวทีที่ประกวดใช้ชื่อตำแหน่งว่านางสาวสยาม คือพ.ศ. 2477 ถึง 2483 ซึ่งจอมพลป.พิบูลสงครามเป็นผู้ริเริ่มขึ้น ต่อมาเมื่อจอมพลป.เปลี่ยนชื่อประเทศจากสยามเป็นไทย ทำให้ไทยได้ตำแหน่งนางสาวสยาม เปลี่ยนเป็นนางสาวไทยตามไปด้วยค่ะ สำหรับเวทีนางงามในยุคสมัยเริ่มต้นนั้น นอกจากจะเป็นการสร้างอาชีพให้กับหญิงสาว โดยเฉพาะเป็นการกลุยทางในวงการบันเทิงแล้ว นางสาวไทยยังเป็นตัวแทนประชาสัมพันธ์ ร้านขายเสื้อผ้าชื่อดังในจังหวัดต่างๆ ซึ่งถือเป็นผู้นำแฟชั่นในยุคนั้น รวมทั้งทำหน้าที่ช่วยประชาสัมพันธ์การท่องเที่ยวจังหวัดตามภูมิลำเนาที่สาวงามแต่ละคนเป็นตัวแทนอีกด้วยค่ะ เปิดภาพหาดูยาก ย้อนอดีตเมื่อครั้งที่เมืองไทยมีมิสยูนิเวิร์สเป็นคนแรกนะคะ ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ .com ค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ